ต้อนรับพี่เกดนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กับสาวผู้สดใส สวัสดีค่ะ Good morning นะคุณพี่ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดในสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันดี เราเป็นคนไทยนะคะ ไทยแปลว่าอิสระ ฉันจะไม่เป็นทาสของคุณหรอกค่ะ มันเป็นวลีที่เด็ดดวงจริงๆนะคะ และนี่แหละคำคำที่คุณแม่สิตางได้บอกว่าเนี่ยเราเป็นอิสระคือภาษาของเราเนี่ยยังคงความสวยงาม และเราถือว่าโชคดีมากนะคะ ที่ไม่ได้โดนวัฒนธรรมในช่วงที่เขาล่าอาณานิคม และเขาแบบว่าต่างชาติเพื่อนๆบ้าน เอ อี ซี ของเราเนี่ย โดนลบตัวอักษรไปเลยนะคะสำหรับบางที่แล้วก็ให้ใช้เป็นตัวอักษรแบบภาษาอังกฤษแทน แต่บ้านเรายังคงมีทุกอย่างครบนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้พี่เกดเราจะเห็นเยอะขึ้นมากๆจนหลายๆคนมองว่าโอ๊ยมันก็เป็นธรรมดาไปแล้วล่ะ จะเล็กจะน้อยคิดเยอะคิดแยะไปทำไมเกี่ยวกับเรื่องของการมักง่ายในภาษา การใช้ภาษาไทยที่ผิด การสะกดที่ผิดซ้ำซาก แม้กระทั่งในสื่อนะคะ ที่เวลาเราจะอ่านข่าวรวบรวมสำนักข่าวต่างๆ บางทีปูเป้ก็งงว่าทำไมอะแต่ก่อนเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ยกว่าจะพิมพ์ออกมาได้เขาก็จะมีการพิสูจน์อักษร แต่อันนี้เวลาเราอ่านเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าคุณพูดแล้วให้โปรแกรมมันพิมพ์ให้หรือเปล่า มีการสะกดที่ผิดเพี้ยน หรือว่าอาจจะรีบเร่งแป้นคีย์บอร์ดตัวนี้ติดกับตัวนั้น แต่คุณไม่ได้ตรวจทานก่อนที่จะนำออกไปสู่สาธารณชน แล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนแบบเรื่องหยวนๆหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนจะบอกว่าเอ้ยสื่อสารกันรู้เรื่องก็โอเคแล้วเพราะว่าตรงนี้เขียนมาเพื่อให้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 เราทำความเข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่พี่เกดบอกคิดเลยว่าแบบเอ๊ะแล้วถ้าการสะกดให้มันถูกเนี่ยมันจะลำบากตรงไหนการกดชิปมันยากยังไงนะคะหรือเอ่ออย่างบางคนที่เป้บอกว่าเขาก็อาจจะใช้วิธีในเรื่องของการพูดพูดพูดใช้ไมโครโฟนของเครื่องนะคะแล้วมันก็
อ่า
กดคำให้เรา
ค่ะ
แล้วมันลำบากมากขึ้นตรงไหนกับการตรวจทาน เพื่อสะท้อนความรอบคอบของตัวเราเองอะค่ะ
ค่ะ
แบบเราจะเป็นคนเสนอข่าวแบบมักง่ายแบบง่ายๆหรือจะเป็นคนที่รับผิดชอบในเนื้อหาและการใช้ภาษาของตัวเรา
อืม
เนี้ยมันมันตัวตัวผู้เขียนเนี่ยนะคะหรือ
ค่ะ
คนที่แบบว่าพิมพ์พิมพ์มาตรงเนี้ย
อืม
อาจจะไม่ได้ทำลายภาษา
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาทำลายนะคะก็คือภาพลักษณ์ภาพลักษณ์เอ่อเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ของคนใช้ภาษานั่นเอง
อืม
ที่อาจจะดูเป็นคนที่ไร้การศึกษาหรือไม่ตั้งใจเรียนในสมัยเรียนก็เป็นได้
ค่ะ
หรืออาจจะไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนถูกเคี่ยวเข็นให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีความรอบคอบในการทำหน้าที่ก็เป็นได้
อ่า
อันนี้คือคิดแบบบ้านๆแบบของพี่เกดเนาะ
นะคะหรือในบางกรณีอันนี้เราเข้าใจว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ อ่าเรียนแล้วก็เหมือนกับไปได้ในระดับที่ถึงอุดมศึกษาคือทางบ้านมีกำลังแค่นี้แล้วเราจะต้องออกมาและแล้วเราก็อ่ะก็พูดคุยกันรู้เรื่องพออ่านออกพอเขียนได้ก็ชีวิตก็ไปต่อได้นะคะอันนี้เราก็เข้าใจในบางมุมคือสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ทราบหรอกพี่เกดเวลาที่เขาพูดมันก็คือออกมาเป็นน้ำเสียงว่าเออเขาพูดถูกต้องใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องเนาะแต่พอในยุคโซเชียลเนี่ยเราจะเห็นว่าอ้าวบางคำทำไมมันง่ายๆแต่สะกดผิดนะคะซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันระหว่างคำว่าคะกับค่ะซึ่งดิฉันก็งงมากว่าทำไมการผันวรรณยุกต์ในยุคปัจจุบันดิฉันไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้มีลูกหลานที่แบบเข้าโรงเรียนแต่ก็งงว่าทำไมผันวรรณยุกต์ไม่ได้หรอกับคำว่าคะค่ะจ๊ะจ้า นะคะเป็นหนึ่งค่าอะไรอย่างเงี้ยเราเคยพูดกันไปแล้วแต่ มันอ่านแล้วมันก็รู้สึกแบบทำแม่งทำแม่งแล้วก็งงนะคะรวมถึงอาจจะเป็นแบบศัพท์ที่มันจะต้องพิมพ์แนวเนี้ยมันถึงจะดูแบบเอออินมันจะดูแนวไม่ใช่แบบโอ๊ยดูโบราณโบราณนะคะก็แล้วแต่แล้วกันแต่ในบางกรณีเนี่ยคือปูเป้ก็มองนะว่า ไทม์ไลน์ของเรามันก็เป็นเหมือนเอ่อ time machine เนาะคือสมมุติว่าคุณมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็สอนลูกให้สะกดแบบนั้นแบบนี้แล้วลูกก็ไปดูเฟซแม่เมื่อห้าปีก่อนแล้วทำไมแม่สะกดแบบ อย่างนี้ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเด็กมันจะไม่มีความเชื่อถือคุณได้อย่างไร
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าพี่เกดว่าอะไรอะค่ะที่ทำให้เราดูแล้วเอ๊ะเอ๊ะแสดงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นสากลหรือเป็นกติกาโดยรวมอายกตัวอย่างเล่นๆเลยนะ สมมุติว่าเราพูดถึงตักอาหารเข้าปากนะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือจะเอาอาหารเข้าไปในปากเราเนี่ยคนคนส่วนใหญ่จะนึกถึงช้อนส้อมตะเกียบ แต่หากมีคนบางคนเนี่ยเอาอาหารเข้าปากด้วยการเอารองเท้าเขี่ยข้าวก่อน แล้วก็เอารองเท้าคีบมันแล้วก็โกยเข้าปากเนี่ยแล้วก็มาอ้างว่าเฮ้ยมันก็ใส่ปากได้เหมือนกันนะคะ แต่คนที่เห็นก็จะรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะไปทำบุญเนี่ยบางทีคนก็จะแบบบอกว่าอ่ะมันก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยเพื่อเข้าวัดแล้วไปทำบุญ แต่ถ้ามีใครใส่บิกินี่เข้าวัดเราก็จะรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะ เฉกเช่นเดียวกันนะคะ เก๋ก็คิดว่ามันก็คล้ายๆกับการใช้ภาษาถ้าเราจะอ้างว่าแค่สื่อสารให้รู้เรื่อง แล้วจะพูดผิดเขียนผิดยังไงก็ได้เนี่ยคนที่มีเขาเรียกว่าความคุ้นชินกับกติกานะคะในเรื่องของการใช้ภาษาแบบที่ถูกสั่งสอนกันมาเนี่ย แบบถูกต้องเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะได้เหมือนกัน ดังนั้นแล้ววันนี้อยากให้สูดหายใจลึกๆนะคะว่าเวลาจะพูดจะเขียนจะสื่ออะไรออกมา อยากให้เพิ่มเพิ่มในเรื่องของความใส่ใจและความรอบคอบ เพราะภาษาจะได้กลายเป็นภาษาที่ยังสวยงามอยู่เสมอ ไม่ต้องถูกทำลายด้วยความที่เผลอเลอของตัวเราลงไปเนาะ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะกลับมาคุยกันต่อค่ะพี่เกดอ่าพี่เกดคิดว่าอย่างไรว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะมาปฏิรูป <laughs> ไม่ใช่ปฏิวัตินะไม่ใช่คำนี้ ปฏิรูปนะคะ การ อ่า สอนเยาวชน คือถ้าเรามองย้อนไปในยุคคุณย่าคุณยายคุณปู่ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าผู้ที่สูงอายุเนี่ย พูดชัดมาก การใช้ภาษาถูกต้องอย่างน่าทึ่ง จริงๆแล้วสำหรับเขาไม่ใช่เรื่องน่าทึ่ง เพราะสำหรับเขาคือมันคือความถูกต้องที่จะต้องพูดชัดอักขระชัดเจน
ค่ะ
ถ้าคุณไปแบบดู เอ่อ แม่เมาส์ แม่แดง อะไรอย่างเงี้ย ในการร้องเพลง หรือเวลาออกสัมภาษณ์ คือพูดชัดมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เพี้ยนวรรณยุกต์อะไรเลย แต่พอมาถึง อ่ะ อย่างรุ่นปูเป้เนี่ย มันก็จะเริ่มแบบว่า คุณครูสอนรอเรือรอลิง อ่ะ มีการอ่านไทยนู่นนี่นั่น แต่พอ อ่า เริ่มโตขึ้นมาก็จะไม่มีใครมาคอยแก้ไขเยอะและเรื่องว่า เอ๊ะ ทำไมเธอพูดไม่ชัด และทางบ้านปูเป้คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ทางบ้านเนี่ยจะต้องมีการ เหมือนกับว่าอบรมหรือว่าฝึกหรือว่าคอยสังเกตสังกาว่าอาการออกเสียงหรือการเขียนเนี่ยนะคะ มีความสำคัญและให้ลูกเนี่ยพูดให้ถูกต้อง แต่ทั้งนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เองก็จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย เพราะเราสังเกตว่าเรามีรอเรือ แต่ทำไม ในบ้านเราเวลาการพูดปกติเนี่ยถึงไม่ได้กระดกลิ้นอย่างชัดเจน ต่างกับภาษาของทางอ่ะอินโดนีเซีย ต่างกับภาษาสเปน อิตาเลียนที่เขาจะแบบรอเรือตัวรแบบมันมันมันชัดมาก และถ้าคุณไม่กระดกลิ้นเนี่ยเขาจะรับไม่ได้
อืมสำหรับมุมมองของพี่เกดนะ พี่เกดก็มองว่าเอ่อ หลายๆคนในยุคเราเนี่ยค่ะ ก็เริ่มที่จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ แล้วมันเป็นเรื่องของยุคสมัยเฮ้ยมันทันสมัยขึ้นมาแล้ว
อืม
ควบกล้ำรอเรือลอลิง ก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็สื่อสารกันรู้เรื่องนึกออกไหมคะ
ค่ะ
กลายเป็นการใช้ภาษาง่ายๆ เป้เชื่อไหมว่ารอเรือลอลิงเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจนกระทั่งว่าในคำเขียนนะคะ
ค่ะ
ลัง โทษนะคะรังเกียจเนี่ยกลายเป็นลังลอลิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
เนี่ยก็คือใช้ดอเด็กในการสะกดไปแล้ว
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่า ความความน่ารักความเรียบร้อยหรือความที่มันมีจารีตในภาษาของมันอยู่เนี่ยก็
อ่า
ถูกบิดเบือนถูกทำลายไปแล้วก็จะใช้คำว่ากติกาที่คนส่วนใหญ่ยอมรับเนี่ย
อืม
มาเป็นในเรื่องของการที่บอกว่าใครๆเขาก็ทำกันแล้วมันก็จะกลายเป็นกติกาใหม่
ค่ะ
เป็นกติกาใหม่ที่ถามว่าพูดคุยกันรู้เรื่องไหมรู้เรื่องแต่พูดคุยกันรู้เรื่องในแบบที่จำใจยอมรับสำหรับหลายๆคนเพราะอย่างอย่างตัวพี่เกดเองก็ยังอยู่ในรุ่นที่เรารู้สึกว่าถ้าเขียนให้มันถูกต้อง
อืม
เราก็อ่านแล้วเรารู้สึกเข้าใจและสบายใจแล้วไม่ต้องตีความซ้ำซ้อนว่าอ๋อเขากำลังจะบอกว่า น่าน่ารักนะคะ ไม่ใช่แบบหน้าแบบใบหน้า
อืม
รักเนี่ยเป็นลอลิงก็มี
อา
ก็แบบน่ารักมันแปลว่าอะไรอ๋อน่าจะบอกว่าน่ารัก
ค่ะ
มันจะต้องกลายเป็นการมีการตีความซ้ำซ้อนนะคะ
ใช่ ๆ
วันนี้ทุกอย่างมันมีกติกามันมีมารยาท
อืม
มีกฎเกณฑ์หรือเขาว่ามันมีรูปแบบที่ถูกต้องอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้ความง่ายของเราอาจจะไปบิดเบือนความถูกต้องแล้วบีบบังคับให้กลายเป็นกติกาใหม่ที่สังคมยอมรับว่าแค่คุยกันรู้เรื่องก็ได้แล้วเนี่ยพี่เกดว่าสูดหายใจฮึดลึกขึ้นขึ้นอีกนิดนึงเขาแบบทำไงทำยังไงดีให้เราเนี่ยไม่ละเลยแล้วไม่กลายเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำลายความสวยงามของภาษาลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ภาษาอาจจะไม่ได้โดนทำลายลงแบบทันทีแต่มันก็จะมีสิ่งที่ไม่เรียบร้อยไม่โอเคเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นการสะท้อนในเรื่องของจริงๆเนี่ยเวลานักข่าวเขียนข่าวผิดเนี่ยพี่เกดมองไปในเรื่องของอะไรรู้ไหมคะว่ามองในเรื่องของความสามารถในการทำงานทันที
อืม
รอบคอบความใส่ใจ
ค่ะ
มีมีความบกพร่องในการสะกดหรือการสื่อสารตรงเนี้ยแย่มากเอ๊ะแล้วคนคนนี้จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวนักข่าวคนเดียว รวมไปถึงบรรณาธิการ แล้วก็หลาย ๆ ฝ่ายที่จะต้องมานั่งดู นั่งคุม ด้วยนะคะ ปูเป้จำได้ตอนช่วงเด็ก ๆ นะพี่เกด ก็จะมีเหมือนกับค่านิยมที่ หรือตอนนี้ก็ยังมีอยู่ที่ความเป็นไทยมันไม่ มันไม่ มันไม่ดูแบบ โอ๊ย น่าทันสมัย มันจะต้องเป็นเหมือนกับต่างชาติ คือสมัยก่อนมันจะมีช่วงที่เวลาใครอยากจะดูที่แบบมีความไฮโซนิดนึง ก็จะพูดรอเรือออกเป็นตัว อา ภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่นักร้องก็จะออกเสียงเป็นแบบราวรักกันอะไรอย่างเนี้ย แล้วคือเขาก็พี่เกดรู้สึกไหมคะว่าไปเอาค่านิยมนี้มาจากไหน การพูดแบบ
อืม
ออก ออกไม่ชัดมันเหมือนบอก อ๋อ คุณ คุณไปเรียนเมืองนอกมาเหรอ โอ้ โอเคคุณ
เอา จบเมืองนอก
เออ แบบอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วเห็นแล้วก็รำคาญเวลาพูดฉันเธอหรือ แต่แป๊บเธอก็ไม่ได้เรียนเมืองนอก เธอก็ไม่ได้ไปที่ไหนนี่ แล้วพอพูดภาษาอังกฤษแต่เป็นสำเนียงแบบไทย
แงะแงะ
ดิฉันละงงมากกับตรรกะนี้ แล้วคือกลายเป็นว่า อ่ะ ถ้าเขาคิดว่าการพูดสำเนียงออกฝรั่ง แล้วมันจะดูแบบอัปเกรดของตัวเอง อันนั้นก็คือความสุขของเขาละกัน แต่อยากจะบอกมันเป็นค่านิยมที่มัน มันใช้ไม่ได้ ถ้าคุณพูดให้มันชัดทั้งไทยและอังกฤษนี่สิมันถึงจะน่ายกย่องมากกว่าที่ไม่ชัดสักภาษาหนึ่ง
ก็ก็ก็มีความเห็นด้วยเลยนะคะก็คือว่าเอ่อยังไงแล้วเนี่ยอยากจะให้กลับมาใส่ใจในเรื่องของการใช้ภาษาของตัวเราถ้าวันนี้รอเรือลอลิงของเรายังยังแบบว่าการกระดกลิ้นของเราเนี่ยยังรู้สึกไม่คล่องนะคะแล้วแบบเออเราไม่ได้ฝึกมันมานานแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเริ่มต้นได้เขียนกอไก่ขอไข่เราก็วนได้ถูกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
มันมีรูปแบบมันมี แพทเทิร์น ที่ถูกต้องสวยงามอยู่ มันไม่ยากเกินกว่าความสามารถของเราอะค่ะ ที่จะเริ่มเรียนรู้แล้วก็ฝึกปรับปรุง ให้มันเกิดความเรียบร้อยความสวยงาม ไม่ได้จะบอกว่าให้มานั่งหัวโบราณ หรือว่าโอ้อนุรักษ์นิยมขนาดนั้น แต่มันคือเรื่องของการสะท้อนภาพลักษณ์นะคะ ของตัวผู้ใช้ภาษาก็คือตัวเราเนี่ยแหละว่า
ค่ะ
เราเป็นคนมีความใส่ใจ เป็นคนที่มีความน่ารัก
อืม
ที่มีมารยาทในการใช้ภาษาขนาดไหน
ค่ะ
แบบค่อยๆฝึกกันไม่ได้ถึงกับขั้นมารยาททราม แต่อาจจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกละเลยผ่อนผ่อนผันมันมานานนะคะ
อืม
เชิญชวนว่าถ้าเรากลับกันกลับนะคะ มาทำกันตรงนี้มาฝึกกันตรงนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
พี่เกดว่าในเรื่องของการสื่อสารนะคะ
อืม
ได้อ่านข้อความที่มีการสะกดถูกต้องเรียบร้อยเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่จรรโลงสายตาแล้วก็ระรื่นหูของตัวเรามากขึ้นเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมีมาคุยเพิ่มเติมในช่วงหน้าค่ะ
We love to share.
มาคุยในช่วงนี้กันนะคะพี่เกดบางคนอาจจะมองว่า โอ๊ย ก็พิมพ์แบบนี้ ฉันขายของเขาก็มีลูกค้าติดต่อมา แต่สมมุติถ้าคุณเป็นลูกค้านะพี่เกดสินค้าชนิดเดียวกัน ราคาเดียวกัน เพจหนึ่งก็คือพิมพ์สมัยนี้คือเขาไม่ได้พิมพ์ภาษาทางการเนาะ แต่ก็คือแต่ถ้าอันนึงพิมพ์แบบ ให้แต่สะกดด้วยหอหีบไม้หันอากาศไม้โทและยอยักษ์ซึ่งจริงๆแล้วพิมพ์ตัวอักษรบนคีย์บอร์ดเยอะกว่าคำว่าการสะกดให้ที่ถูกต้องด้วยไม้ม้วนนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นแบบอะไรอย่างนั้นน่ะ กับอีกเพจหนึ่งที่มีฟีดอะไรเหมือนกันแต่สะกดถูกต้อง แล้วก็ถามว่าอันไหนน่าเชื่อถือกว่าในฐานะลูกค้า
สำหรับพี่เกดก็คือที่สะกดถูกต้อง การใช้ภาษาได้สวยงามนะคะ อย่างบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยให้ใจสมมติเนาะใจก็จอจานไม้หันอากาศยอยักษ์อย่างเงี้ย
อืม
อีกเพจหนึ่งเราให้ใจคุณไปเลย อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนและดูสินค้าเราแต่สะกดถูกต้องหมดทุกอย่าง
ค่ะ
อะไรที่สะกดถูกต้องนะ ความรู้สึกแวบแรกของพี่เกดเลยจะรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มีความรับผิดชอบสินค้าเขาน่าจะตรวจทาน แล้วก็ทำอะไร คือไม่ใช่สินค้ามักง่ายมาขายพี่
คิดเหมือนกัน
มั่นใจ
หนูคิดเหมือนกันพี่เกดว่าโอเคถ้าสินค้าเหมือนกันในราคาเรทเท่ากันนะคะแต่มาดูเรื่องของการใช้คำตามเพจหรือว่า ไอ จี อะไรก็ตาม แต่ถ้ามันเป็นภาษาที่เรารู้สึกแบบทำแม่งทำแม่งหรือแม่ค้าบางทีก็อาจจะมีกิมมิคว่าอ๋อเราต้องแบบดูโต้ตอบลูกค้าเราต้องมีกวนประสาทนิดๆการพิมพ์ปกติมันจะไม่เรียกของแต่คิดว่าในระยะยาวน่ะถ้าคุณพิมพ์ไปในแนวนั้นเนี่ยมันก็มันก็ส่งผลกระทบแน่นอนแล้วล่าสุดเนี่ยอย่างมีการที่โต้ตอบกับลูกค้าในเพจนะคะมันก็บ่งบอกแล้วว่าบางทีการที่สะกดผิดๆเนี่ยลูกค้าเองก็แบบเอ๊ะเอ๊ะบางคนก็ไปแนะนำนานมาแล้วข่าวนี้ลูกค้าก็แนะนำบอกว่าค่ะแต่รบกวนทางทางคุณเนี่ยสะกดคะค่ะให้ถูกแล้วเขาก็เถียงมาคือเขาก็ไม่เข้าใจว่าคะค่ะที่ถูกต้องมันต้องใช้ยังไงกลายเป็นว่าตีกันก็เลยไม่ขายของให้เสียเลย
Oh my god!
โอ้
อืม
เกดอะมองมองอย่างนี้เลยนะว่าแบบพอสมมุติว่าเราเราเตือนไปอะแบบเหมือนเหมือนเวลาเราเห็นคนอ่าที่พิมพ์มาไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เถียงกันด้วยเนี่ยคือมันมันมันเหมือนกับกำลังเถียงกับคนไร้ความรับผิดชอบไร้การศึกษาแล้วก็ไร้มารยาทไงนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยใครจะทำยังไงเนี่ยมันมันอาจจะไปบังคับว่าแบบสะกดให้ถูกต้องยากแต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆที่ฟังเราอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะกลับมาฝึกเป็นคนอีกคนนึงนะคะเป็นเราคนนึงที่เป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่มีความเข้มแข็งในความถูกต้องของการใช้ภาษาได้เนี่ยเพิ่มขึ้นสักสิบคนยี่สิบคนร้อยคนจากเดิมเนี่ยเราอาจจะผิดพลาดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวันนี้เราสะกดผิดน้อยลงสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแบบเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีขึ้นแล้วพี่เกดแอบสังเกตอย่างนึงนะเป้ว่าคนที่เขาเรียกว่าใส่ใจในเรื่องของการสะกดคำในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีนิสัยที่จะประสบความสำเร็จเป็นนิสัยที่เอื้อต่อการประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยในเรื่องอ่ะอย่างอย่างตัวตัวพี่แม็กซ์แฟนพี่เอกเนี่ยค่ะเขาไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็กภาษาไทยเขาแย่มากเลยในช่วงแรกแต่รู้ไหมคะเขาก็มีความพยายามมากพอที่จะบอกถามถามเราหรือว่าเปิดเข้าไปใน Google เปิด Dictionary พจนานุกรมว่าคำคำนี้มันสะกดยังไงเพราะเขาต้องการดูเป็นมืออาชีพในการที่จะแบบโพสต์ขายของนะคะเพราะว่าเขาขายรถโมเดลอย่างเงี้ยคำนี้ ออเดอร์เข้ามาแล้วจะทยอยแจ้งนะคะคำว่าทยอยเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งถามเลยมีสระอะหรือไม่มีนะคะเขาบอกว่าก็ยังถามเลยว่าทำไมอยู่ใส่ใจในเรื่องนี้เขาก็บอกเลยว่าอย่างน้อยเนี่ยคนที่เขามาซื้อรถเราเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเราตรวจทานสินค้าของเรามีคุณภาพเพราะว่าในเรื่องของการใช้ภาษามันสะท้อนวิถีพฤติกรรมของคนขายด้วยเหมือนกันมันสะท้อนวิถีพฤติกรรมหรือแนวแนวการดูแลตัวเองดูเรื่องของการความรอบคอบความใส่ใจในการทำงานของตัวผู้พูดด้วยเหมือนกันดังนั้นแล้ววันนี้ค่ะตัวเราอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เก่งเป็นคนเขียนข่าวที่เก่งเป็นคนเขียนคอลัมน์ที่เก่งแต่สะกดผิดหนึ่งคำเนี่ยมันอาจจะแอบถูกตัดสินได้ลึกๆเลยนะคะว่าเป็นคนไม่รอบคอบและไม่ใส่ใจสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะค่ะนะคะมันก็มาจากความเรียบร้อยที่เล็กๆได้เสมอดังนั้นแล้ววันนี้ค่ะกลับมาทำในเรื่องของภาษาของเราให้สวยงามนะคะรักษาภาพลักษณ์แล้วก็เหมือนเป็นการบ่งบอกโอ้อวดหรือโม้คร่าวๆเกี่ยวกับตัวเราเลยแหละว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจมีความละเอียดและ
อืม
รอบคอบ
ค่ะ
จะสื่อสารเราก็เป็นคนสื่อสารได้น่ารักเรียบร้อยถูกกติกามารยาทและถูกต้องในเรื่องอักขระการผันวรรณยุกต์ถ้าสมมุติว่าเราจะโพสต์เขียนข้อความอะไรก็ตามอ๋อเราเป็นคนใช้ภาษาได้ถูกต้องสวยงามตรงเนี้ยมันก็ดีกว่าให้คนมานั่งมองเอ๊ะเอ๊ะแล้วแบบว่าเอ้ยทำไมดูฉลาดแต่ว่าสะกดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะสร้างความเอ๊ะให้เกิดขึ้นในการสนทนาหรือการสื่อสารเลยเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ เราต้องมีความภาคภูมิใจนะคะ ในเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ปูเป้ย้ำมาเสมอค่ะว่า เราควรจะภูมิใจเนาะบางทีไม่ต้องแบบ คุณอยากสวยแบบเกาหลีอยากนั้นอยากนี้อ้าวแล้วแบบไทยผิดตรงไหนอ่ะใช่ไหมพี่เกดการการ
ผิดค่ะ
ดิฉันชอบมากอะไรที่เป็นความเป็นไทยสีผิวแบบนี้ไม่ต้องขาววอกเราชอบเราภูมิใจนะคะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ตระหนักในเรื่องนี้เพราะอีกหน่อยเนี่ยถ้าคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยไม่ได้สานต่อในเรื่องของความถูกต้องไม่อยากจะคิดเลยว่าอนาคตภาษาไทยของเราจะผิดเพี้ยนไปขนาดไหนวันนี้ขอบคุณพี่เกดมากๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอขอบคุณด้วยค่ะ Gift Set นะคะพิเศษเลยจาก ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพค่ะ
We love to share.